สวัสดีค่ะ เซลเจี๊ยบนะคะ สาวเจี๊ยบบุรีรัมย์นะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบูรณ์เทรคเตอร์ 2000 จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เซลเจี๊ยบก็มาพามาชมโชว์รูมนะคะ ที่ศูนย์บุรีรัมย์นะคะ ของเราก็จะมีรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะคะ ตั้งแต่รุ่นเล็ก 3028 EN 28 แรงม้านะคะไล่ไปถึงรุ่นใหญ่เลยนะคะมีให้เลือกให้ดูให้ชมและก็ให้ซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินสดผ่านธกสเงินสดผ่านโรงงานน้ำตาล หรือจะเป็นผ่านสินเชื่อ ทางร้านก็ยินดีให้บริการและให้คำแนะนำพร้อมให้คำปรึกษานะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ ยกล่องขุดมันนะคะผานบุกเบิกนะคะผาน 3 ผาน 4 หรือจะเป็นผานพวนนะคะ ผาน 5 ผาน 6 ผาน 7 นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงการเกษตรทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานไร่นะคะ อาจจะเป็นงานอ้อย เครื่องปลูกอ้อย เครื่องฝังปุ๋ยริปเปอร์ระเบิดดินนะคะ ทางเราก็จัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะ แล้วก็เลือกช็อปได้อย่างจุใจเลยนะคะ อุปกรณ์เรามีครบให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรหาเซลเจี๊ยบได้ที่ 093-094-7304 ค่ะ